เดินมา <laughs> ยายก็เดินไม่ทันมันหรอก เดินมาเร็วๆ โย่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 เก่งมาก ไปกลับบ้านนู่นบ้านม่อนอยู่ไหนบ้านม่อนอ่ะ บ้านม่อนอยู่ไหนคะ แม่อยู่ไหนคะ เข้าหลังบ้านเลยไปเดิน เตะสะดุด มาเราไปหาแม่แม่กัน ม่อนจะจิกม่อนนะลูกไอ้ตัวแม่มันจะจิกม่อนนะลูกถอยถอย เดี๋ยวยายช่วยมันเองเดี๋ยวยายช่วยมันเอง ชิวไปเลย ชิว เอ้ย จะช่วยนี่ จะช่วยได้ไหมม่อนมันจะติดตรงไหนเนี่ย ชิว เออจะได้ช่วยกันไหมเนี่ย ไก่น้อยติดอันนี้ตะข่ายแม่มันก็อยากซอยอ่ะ
ได้บ่ได้บ่
ก็ได้เลย แม่คาหันนะ
ถ้ามาอ่านมันมันที่ตาย จะปล่อยเข้าไปเด้อ แม่มันนะ ไปแล้ว
ไปหาแม่แม่เรา
ยังซ่อมติดใจอยู่ ไปมือมายังมาซ่อม
ไป
ยังละทงลงมาเลยบนนี้
เออ โอ้ยไม่ต้องไปจับมันแล้วเถอะไปนู่นมาหาแม่แม่
มันเป็นมักอันเนื้อหมู มันมักหมูกระทะ มันไปเอาเนื้อมาผลิตมือติดมัน
ไปหาแม่แม่
มีเนื้อ เอาละ เอาไป
เออ
เครื่องของเขาขนมาผล
เออ เออ
รอบนึงกันไปรอบสองเลย
โอ้ยมองไว้แล้วนะวันนี้
ตู้เย็นนี่กันประมาณ
มาทางนี้
เข้าได้เนี่ย โอ้ย
มา
มานี่ลูกเอ้ยเรียกผม่ป้าเข้าป้าเขาลงเลยนะ
ไม่เล น มาไปหาแม่แม่นู่น
สองสามเมื่อเดี๋ยวเขาไม่ได้เอาเข้ากล้าเกลือไก่ ที่จะเข้าเย็นไปมาอีกแล้วรอบนึงเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาหาแม่แม่
มาแม่แม่แต่เดี๋ยวเอารถมาได้หัน
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นมันใช่ของไม่ใช่มานี่มานี่ มานี่โอ้ย นู่นนู่นนู่นไปหาแม่แม่
เดี๋ยวเรียกมาทางนี้ไปทางนี้
นู่นหาแม่แม่แม่อยู่ในบ้านนู่นไปหาแม่แม่เร็ว
ยังบ่ได้เมื่อยอยู่บ่ได้นี่
ไม่ได้เมื่อย เขาเมื่อยแทนมาเลยนี่
ไปยังไงมันเมื่อยอยู่ งานมัด